มื้อนี้แม่ใหม่น้องปายมาก็พู้นจ้า ซักผ้าอยู่จ้า ตื่นเช้ามาก็ต้องมีภารกิจเนาะจ้ะ ต้องซักผ้าจ้า ตื่นเช้ามาเป็นแม่บ้านที่ดีเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ดีที่ว่ามีเครื่องทุ่นแรงเนาะจ้ะ ซ่อยในการซักเสื้อผ้า แม่ใหม่น้องปายก็ได้ทำงานหลายอย่างเนาะจ้ะ ก็จะไปล้างถ้วยด้วยพู้นจ้ะ ถ้วยก็ยังหลายอยู่จ้า จะไปล้างก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาตื่นแต่เช้าเฮาจะได้งานหลายเนาะจ้ะ ตื่นสายนี่เฮาจะได้งานน้อยเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่ใหม่น้องปายนั่นตื่นตั้งแต่ตี 4 ครึ่งพู้นล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ตื่นมาทำงานหลายอย่างเนาะจ้ะ ก็ล้างถ้วยบ่ทันแล้วอยู่เนาะจ้ะ ซักเสื้อผ้าก็บ่ทันแล้ว นึ่งข้าวก็บ่ทันสุกอยู่จ้ะ ก็จะไปล้างถ้วยล้างหยังก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่าแม่ใหม่น้องปายนอนอยู่ไฮ่ก็ยังดีที่ว่ามีเครื่องซักผ้าน้อยๆ เนาะจ้ะ เครื่องซักผ้าซัก ซ่อยทุ่นแรงได้หลายอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้มีเครื่องซักผ้าจั่งซี้ เฮาก็ต้องมานั่งซักเนาะจ้ะ เว้าผิดเนาะจ้ะ นั่งซัก นั่งขยี้ให้สะอาดเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็จะล้างถ้วยชามก่อนจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ กิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาของแม่บ้านที่ดีเนาะจ้ะ ต้องมาล้างถ้วยก่อนเนาะจ้ะ ล้างถ้วย ล้างชามให้สะอาดก่อนเนาะจ้ะ หน้าที่ของเราเนาะจ้ะ จะเป็นแม่บ้านที่ดีก็ต้องตื่นเช้ามาล้างถ้วย นึ่งข้าว ปัดกวาดบ้านเนาะจ้ะ ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย ก็หน้าที่ของเฮาเนาะจ้ะ เฮาจะไปเน่งพ่อบ้านหรือว่าเน่งลูกก็บ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าลูกก็บ่ทันได้ใหญ่แฮงเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องทำหน้าที่ของแม่บ้านที่ดีก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกโตมาก็จะได้แบบว่าเฮ็ดแบบอย่างของเฮาเนาะจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปล้างถ้วยก่อนจ้า เดี๋ยวจะสายจ้า บ๊ายบายจ้า